เมื่อไม่ประมาทในการใช้ชีวิตมันก็วังวน มันก็วนมาสู่อีกรอบเดิม ก็คือรูปแบบเดิมก็คือเราจะสร้างบุญกุศลให้ได้มากที่สุด ให้ได้บ่อยที่สุด เพื่อกำหนดทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิด มันก็วังวน มันก็วนกลับมาหาหลักของการปฏิบัติธรรมอีกนะคะ ประมาณนั้นนะคะ อันเนี้ยเล่าสู่กันฟังนะคะ เล่าสู่กันฟังเผื่อใครเชื่อนะคะ โอ้ย ถ้าท่านเห็นนะคะ ท่านจะรู้สึกว่า โอ้ย คุณนาฏ มันเป็นแบบนี้เองเหรอ แบบเสียดายจังเลยค่ะ ที่เราได้มาปฏิบัติธรรมช้า อยากรู้จังเลย มันมีความรู้สึกก้าวกระโดดนะคะ อยากรู้จังเลยว่าชาติภพเนี้ย ถ้าทำแบบเต็มเหยียดเนี่ย ในการสร้างบุญกุศลบุญบารมี เป็นคนคิดดีพูดดีกระทำดีเนี่ย เก็บบุญสะสมบุญเยอะๆเนี่ย อยากข้ามช็อตไปเลยว่าชาติหน้าเราจะไป เอ่อ มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ เราจะไปอยู่ในลักษณะแบบไหนยังไง เราจะเจออะไรในยุคนั้น ยุคนั้นจะเป็นยุคแบบไหนอะไรเงี้ย เนี่ยผู้พูดเนี่ยเริ่มมีความคิดแบบนั้นแล้วนะคะว่า อยากรู้จังเลยว่ะ ว่าชาติภพหน้าไปเกิดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของเทคโนโลยีที่มันล้ำขนาดไหน ชาติภพนั้นผู้คนจะเป็นลักษณะแบบใดอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละเนาะ ปีนี้ก็ถือว่าพัฒนาการขึ้นอีกนิดนึงค่ะ สำหรับผู้พูดนะคะ นิดนึงนะคะ ก็ดีใจที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของแต่ละปี ปีละขีด ขีดเล็กๆนะคะ ขีดสั้นๆเล็กๆ ปีละปี ปีละขีด ปีละขีด ปีละขีดไป แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ดีใจแล้วที่สามารถเป็นประโยชน์ได้นะ เมื่อเราเป็นประโยชน์ได้นะคะ เราไม่ใช่แค่มีความรู้สึกอะค่ะ ถ้าเราไปเริ่มไปสัมผัสเขาได้เนี่ย เราจะมีแรงกำลังใจสูงขึ้น และทีเนี้ยเมื่อเขาเห็นเราตั้งมั่นในการปฏิบัติเนี่ย เหมือนเขาอยากสนับสนุน เหมือนเขาอยากมาร่วมเส้นทางกับเราอะไรเงี้ย โลกวิญญาณนะคะ โลกวิญญาณ เหมือนเขาอยากมาร่วมเส้นทางกับเรา เหมือนเขาอยาก อยากมาสร้างบุญร่วมกัน อยากมาดูแลมาสวดมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะ นั่นแหละเนาะ เพราะว่าเราก็จะบอกเขาว่าถ้าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำเนี่ย พวกท่านน้อมรับได้เลย แจก <laughs> แจกค่ะ น้อมพลังงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา แล้วก็แจกค่ะ แจกกระจายเลยนะคะ แล้วก็ดูแลข้าพเจ้าหน่อยนะคะ รวมๆกันหลาย หลาย หลายกำลังนะคะ จะได้อยู่รอดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ